ครับ ต่อไปจะเป็นการตรวจเช็ค ชุดสายไฟที่ส่งเข้าเรือนไมล์นะครับ ว่ามีกระแสไฟจ่ายให้เรือนไมล์หรือเปล่านะครับ รอบนี้จะเปลี่ยนวิธีเช็คนะครับ ผมจะใช้ หลอดไฟ
มันบ้าน
<laughs> หลอดไฟนะครับ การเช็คแบบบ้านๆ ก็หลังจากที่เรา ลัดวงจรมาแล้วนะครับ จะต้องมี กระแสไฟฟ้าจ่ายเข้าที่เรือนไมล์นะครับ ซึ่งกระแสไฟขั้วบวกของรถรุ่นนี้นะครับ ใช้สีดำแถบน้ำเงินนะครับ กับสายสี ดำล้วนนะครับ จะแยกกันเป็น2ชุดนะฮะ โอเคครับ สายไฟ2เส้นนี้จะต้องมีไฟจ่ายออกมาหลังจากที่เรา คร่อมสายสวิตช์กุญแจแล้วนะครับ สายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับ ของเจ้าหลอดไฟเนี่ย ให้ คีบไว้ที่ขั้วลบของแบตเตอรี่หรือตัวเครื่องนะครับ หรือสายกราวนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ผมคีบไว้ที่สายกราวแล้วกันนะครับ ตอบ เช็คครับ มีกระแสไฟไหลผ่านไหม ที่ตรงนี้ดำแถบน้ำเงินไม่มีนะครับ ที่ตรงนี้สีดำล้วนนะครับ สีดำล้วน สีดำล้วนก็ไม่มีนะครับ ทำไมถึงเงียบจัง เช็คใหม่นะครับ ทดสอบก่อน
กาวไม่ถึง
กราวไม่ลง <laughs> ทดสอบครับ กาวไม่ลงอีกแล้ว
จะนับเลยนั่นแหละพี่มาแล้วถึง
อ้าว ไม่มานะครับ เป็นเพราะเหตุใด ห <laughs> ลอดไฟไม่ติดนะครับ มิเตอร์มั่ง
เอ้ยหลอดไฟน่าจะติดนะ
มิเตอร์มั่งครับ ขั้วบวก กับสายกราวนะครับ กราวของตัวรถนะครับ อ้าวนี่กราวนี่หว่า อันนี้บวก บวกที่แบตเตอรี่ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ กราวครับ ใช่กราวครับ แตะเลย ไม่มีกระแสไฟแค่ 3.7 โวลต์เองครับ พบข้อสงสัยแล้วนะครับ ว่าเพราะเหตุใดไฟถึงไม่โชว์หน้าปัดนะครับ หลังจากที่เรา นำสายขั้วบวกของมัลติมิเตอร์นะครับ คีบกับขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ แล้วนำสายไฟ ขั้วลบของมัลติมิเตอร์นะครับ จิ้มลงสายกราว ที่ตัวรถนะครับ ไม่มีกระแสไฟไหลผ่านนะครับ แต่ถ้าเรา นำสายขั้วลบของมัลติมิเตอร์นะครับ ไปจิ้มที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับ มีกระแสไฟนะครับ มีกระแสไฟที่ 12 โวลต์นะครับ เจอปัญหาแล้วนะครับ ว่าเกิดจากอะไร เจอแล้วนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ สายไฟขั้วลบจากขั้วแบตเตอรี่นะครับ ไม่เชื่อมต่อลง ground นะครับ ทำการตรวจเช็คได้นะครับด้วยการตั้งค่า ย่านวัดของมัลติมิเตอร์นะครับ ไปที่ความต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ เช็คความต่อเนื่องของมัลติมิเตอร์ก่อนนะครับ สายไฟทั้งสองเส้นปลายสายครับจิ้มเข้าหากัน มีความต่อเนื่องนะครับ เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ จิ้มที่สาย ground ของตัวรถนะครับ สาย ground นะครับ ส่วนปลายสายอีกเส้นหนึ่งนะครับ จิ้มที่ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ จิ้มเข้าไปครับ ไม่มีความต่อเนื่อง แสดงว่า สายไฟขั้วลบของแบตเตอรี่ กับสาย ground นะครับ ขาดนะครับ ไม่เชื่อมต่อถึงกันนะครับทำให้ไม่มีกระแสไฟจ่ายหล่อเลี้ยง ไปยังเรือนไมล์นะครับ ต่อไปครับเป็นการตรวจเช็คนะครับ สาย ground ว่าขาดตรงไหนนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ภายในรถ คันนี้นะครับ จะมีสายไฟทั้งหมด 3 ชุดนะครับ สายไฟชุดที่ 1 ก็จะเป็นสายไฟเมนนะครับ ชุดยาวนะครับ ของตัวรถจากช่วงคอถึงท้ายรถนะครับ ถึงไฟท้าย สายไฟชุดที่ 2 ก็จะเป็นสายไฟชุดเรือนไมล์นะครับ สายไฟชุดที่ 3 ก็จะเป็นสายไฟชุดขั้วแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ปัญหาที่จะเกิด ขึ้นได้นะครับ ก็จะเป็น ปลั๊กเสียบนะครับต่างๆ เนี่ย คือรถไม่ได้ใช้งานนานนะครับ ก็อาจจะเป็นสนิมเป็นเกลือขึ้นนะครับทำให้กระแสไฟไม่สามารถไหลผ่านได้นะครับ ก็ตรวจเช็คได้นะครับมัลติมิเตอร์อีกเหมือนเดิมนะครับ ปลายสายของมัลติมิเตอร์ขั้วหนึ่งนะครับ ที่ ground ของตัวรถครับ จับอีกขั้วหนึ่งนะครับ สาย ground นะครับของสายไฟชุดขั้วแบตเตอรี่นะครับ จะมีทั้งหมด 3 สายนะครับ ก็จะมีสี แดงแถบเหลืองนะครับ สีเขียวล้วน แล้วก็สีดำแถบแดงนะครับ จิ้มลงไปเลยครับ มิเตอร์นะครับ ตั้งย่านวัดไว้ที่ความต่อเนื่องนะครับ ตรวจเช็คก่อนตรวจสอบก่อน มีความต่อเนื่องนะครับ ต่อไปนะครับ สาย ground หรือสายไฟขั้วลบ ของชุดขั้วแบตเตอรี่นะครับ จิ้มเข้าไป ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินนะครับ อันนี้ฝั่งสายไฟเมนนะครับ เชื่อมต่ออยู่คราวนี้ฝั่งขั้วของแบตเตอรี่ครับ ก็เชื่อมต่ออยู่นะครับ คราวนี้ที่ขั้วแบตเตอรี่ครับ อ้าวเชื่อมต่อนะครับ แล้วทำไมไฟถึงไม่มาล่ะ เอาใหม่นะครับ กลับไปเช็คกระแสไฟ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะมาแล้วเลยเพราะเราไปขยับสายแล้วนะครับ เสียบอันนี้ขั้วลบนะครับของมัลติมิเตอร์นะ เขา modify มาแล้ว จิ้มที่ ขั้วบวกของแบตเตอรี่ก่อน
เหล็กแหลมหายไปไหนอะ
ซีลวดไปไหนนะเมื่อกี้เนี่ย เครื่องมือพิเศษเหรอ ไปไหนแล้ว เอ้าก็หนีบแล้วก็วางอยู่เมื่อกี้กัน <laughs> เวียนกรรม ไหนวะ เอาใหม่แล้วกัน เอา เป็นหลอดไฟกันแล้วกัน <laughs> ดูเลย ขั้วหนึ่งครับก็จิ้มที่ขากราวของตัวรถก่อน แล้วก็เช็คที่ขั้วบวกของ ไฟขาออกครับฝั่ง เข้าเรือนใหม่นะฮะ ก็ยังไม่ติดอยู่เหมือนเดิม แต่ฝั่งนี้ ติดนะครับฝั่งนี้ติดฝั่งนี้ติดนะครับด้านล่าง ติด ติดเหมือนกันแต่ฝั่งนี้ไม่มา อ้าวมาแล้วครับ เมื่อกี้ไม่มาแต่ตอนนี้มาแล้วนะครับ เส้นนี้ยังไม่มา เดี๋ยวทำความสะอาดสายไฟก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง นี่ไง โอ้โหดินเพียบเลย
ขูดไหมครับ
ขูดก็ได้มีกระดาษทรายไหม
เอากระดาษทราย
กระดาษทรายเลยขัดเลยปืดๆสักหน่อยนึง เดี๋ยวจะทำความสะอาดนะครับขั้วนะครับเห็นนะ ปกติเป็นทองเหลืองนะครับตอนนี้มันขึ้นเกลือหมดแล้วนะครับเนื่องจากรถถูกจอดไว้นานนะครับไม่ได้ใช้งาน
เป็นทองดำเลย
เป็นทองดำไปแล้วนะครับ
ตัดได้เลยนะพี่ก็ได้
ฝั่งของตัวรถยังดีอยู่ เสียบกลับเข้าไปใหม่ แต่ตอนนี้ปั๊มเบนซินยังไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบ ชุดปลั๊ก ของเรือนไม้นะครับกลับเข้าไปที่เดิมคืนนะครับ แล้วก็จะพ่วงสวิตช์กุญแจใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะตอนนี้กระแสไฟจ่ายแล้วนะครับ เสียบครับคู่เดิมครับ ดำล้วนกับดำแถบแดงครับ อีกคู่ก็เป็น ดำแถบน้ำเงินกับแดงล้วนนะครับ ที่เรือนไมล์ก็แสดงผลแล้วเรียบร้อยนะครับ ไฟเครื่องยนต์ติดโชว์นะครับไฟเกียร์ว่างขึ้นแล้วนะครับ สาเหตุครับ ที่ไฟไม่จ่ายเป็นเพราะสายไฟ ขั้วลบนะครับของชุดสายไฟแบตเตอรี่กับชุดสายไฟเมนนะครับ ขึ้นเกลือนะครับกระแสไฟฟ้าไม่สามารถไหลผ่านได้นะครับ ตอนนี้ไฟโชว์เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับกับ ไฟโชว์เกียร์ว่างติดแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวขอถอดกล้องก่อนนี่นะครับไฟโชว์เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับกับไฟเกียร์ว่างติดแล้ว แต่ไฟเครื่องยนต์ติดค้างนะครับ สำหรับรถหัวฉีดแล้วนะครับ ถ้าไฟเครื่องยนต์ติดค้างนะครับก็จะเป็นการ บ่งบอกถึงนะครับ รถมีปัญหานะครับหรือมีชิ้นส่วนอะไรเสียนะครับแล้วก็จะมีโค้ดโชว์อยู่ตรงหน้า นะครับ เดี๋ยวในวิดีโอต่อไปนะครับผมจะพูดถึงโค้ดนะครับหรือรหัสปัญหาของรถจักรยานยนต์ Honda นะครับ ถ้าเราอยากรู้นะครับว่าโค้ด นั้นๆนะครับ มันหมายถึง อะไรหรือชิ้นส่วนตัวไหนนะครับก็ไม่ยากนะครับ ก็ทำการถอดสายของเซ็นเซอร์ต่างๆตัวนั้นออกทีละตัวนะครับแล้วก็มาดูโค้ดนะครับว่า มันจะเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ